เป็นแบบว่า เปลี่ยนแนวใหม่เนาะปลูก เรียกว่าปลูกพืชหมุนเวียน เนาะต่อไปก็น่าจะเป็น คิวมะเขือแล้วเนาะ <laughs> ไปเอาเบี้ยมาแล้วจ้า ต่อไปก็จะไปลงมะเขือเปาะ ต่อไปแล้วจ้ะ นะ การทำเกษตรของเราก็แบบนี้แหละจ้ะ ปลูกหมุนเวียนกันไป เนาะ พ่อบ้านบอกว่าจะไถก่อนจ้ะ ไถแล้วเนาะแล้วค่อยมาปลูก เพื่อกำจัดวัชพืชก่อนนะจ๊ะ เพื่อไถให้มัน ตากแดดเนาะฆ่าเชื้อฆ่าอะไรในดินนะจ๊ะพืชผักมันจะได้งามว่างั้น <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ละจ้านำมาชมบรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะ โอ้ยลมก็เย็นสบายสบายเนาะ นะลมเย็นจ่อยเลยเนาะ มาก็พาหลานมาห่อฝรั่งด้วย <laughs> ห่อฝรั่งกิมจูนะจ๊ะ